สวัสดีครับ สวัสดีครับ ออกมาทักมาทายกันเนาะ ใกล้เด้อ ใกล้แล้วพี่ๆ น้อง วันนี้ก็วันที่ 14 ละ พรุ่งนี้วันรืนก็เนาะ 4 โมงเย็นก็ เป็นไงบ้าง 281 เด้อพี่ๆ น้อง จัดไปเลยเลขนิมิตมงคลของงวดที่แล้วเนาะ พอได้กันบ้างไหม ขจรสายอุทัยเนาะ หรือชื่อเล่นก็พี่ขาวเนาะ ได้ไหม ได้เนาะ ใส่เลย ใส่เต็มเหนียวแล้ว 81 บนล่าง 281 บน ตัด 81 18 ล่างเนาะ ใส่ไป ดอกเดียวจะๆ นะ คนใกล้ตัวก็ถูกเยอะเนาะ ถูกหลายเนาะ 881 18 บนล่างเนาะ บอกแล้ว บอกแล้ว เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมีดีมาให้ดู ฝันแล้ว ฝันแล้วตอนเนี้ยนะ ฝันต่องวดเนาะ พอเลขออกได้ 2-3 วันเนาะ ได้เลยฝัน อยากฟังไหม เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง เล่าให้ฟังนะ เล่าให้ฟังเนาะ เดินออกกำลังกายเนาะ สนามส่วนกลาง มีเจ้านาย ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นเนาะ แกรถจอดอยู่ข้างในนี่แหละเนาะ ไม่รู้ ไม่มีใครเห็นว่าแกเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ เนาะ พี่ขาวก็เดินออกกำลังกายนั่งใต้ร่มไม้ประตูทางออกใช่ไหม ท่านขับรถมาถึงปุ๊บ บอก ลุง ลุง เดี๋ยวผมจะออกแล้วนะ ไอ้เราก็แงะไปดูรถ ทะเบียนรถแกนะ รถเก๋งส่วนบุคคลเนาะ แงะดู โอ้ 9677 ทะเบียนรถเนาะ 9677 พี่น้องนะ จำไว้นะ 9677 จับเอา จับเอาไม่กี่หางอะ หมุนไม่กี่หางอะนะ สามตัวก็ 677 977 967 เนาะ ใส่ไปเลยสามตัว หมุนเอา หมุนให้ครบรอบเอาเนาะ พอหลังจากนั้นได้อีก 2-3 คืนนะ ฝันอีกเนาะ ฝันเป็นฝันที่สองเนาะ ลูกสาวมาบอกเนาะ เบอร์โทรศัพท์ของพ่อก็เริ่มต้นด้วย 063 เนาะ ลูกสาวบอก เอ้า ลูกสาวของลูกเบอร์อะไรเนี่ย โทรศัพท์เนี่ย พ่อไม่รู้นะ ลูกสาวก็บอก 062 เลขท้ายเหมือนกันหมดเลยเนาะ สะดุ้งตื่นนะ ก็น่าจะเป็น 063 ของคนพูดนะ ขจรสายอุทัยเนี่ย ส่วนของลูกสาวก็ 062 เนาะ ต่อไปก็ เลขต่อไปก็เหมือนกันหมดอะ ก็ถามลูกสาวบอก อ้าว มันเหมือนกันนะลูก เออ มันเหมือนกันอยู่ ตัวนำหน้านี่หลักที่สามนะ สาวบอก ไม่เป็นไรพ่อ มันจะได้จำกันได้ง่ายไง <laughs> เปลี่ยนอยู่เลขเดียว ของเราก็ 063 ของลูกสาวก็ 062 ไอ้ส่วนที่เหลือก็เหมือนกันหมดอะ ไอ้ตกกระจายตื่นอะเนาะ เป็นฝันเนาะ ไงก็ใส่ๆ เหน็บๆ ไว้บ้างนะ แต่ที่ค่อนข้างจะมั่นใจคือทะเบียนรถของเจ้านาย เจ้านายคนพูดนี่แหละเนาะ 9677 อะ หมุนเอา หมุนให้ครบรอบเลยเนาะ แต่ที่เน้นๆ ก็ 77 นะเนาะ 77 67 97 เนี่ย สามตัวก็ใส่ไปเนาะ ตามนั้นนะ ตามนั้นนะ พี่ๆ น้องนะ ใกล้วันละ ใกล้วันของเราแล้วเนาะ เพื่อเราจะได้มีโชคด้วยกันเนาะ สงกรานต์ปีใหม่แบบไทยให้ได้รับโชคลาภด้วยกันทุกคนนะ ไงก็ไปก่อนเด้อพี่ๆ น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ